สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณ สูตรนะ2ตัวบนนะสูตร2ตัวบน4ชุด นะครับสูตร2ตัวบน4ชุดนะ2ตัวบน4ชุดนี้ นะครับ ผมได้นำหลัก10ใหม่ มา เอาหลักหน่วยหลัก10บนใหม่มาจับคู่กับหลักหน่วยบนสูตรเก่านี่ฮะหลักหน่วยบนก็คือสูตรนี้ ผมตัดแค่2ตัวมันชอบมา2ตัวหน้าเห็นไหมฮะผมย้อนตั้งแต่งวดที่ออก68ลงมานะ งวดที่ออก646ลงมานะ มันก็จะมาแค่2ตัวหน้านี่หลักหน่วยบน งวดที่ผ่านมาก็3กับ5ก็มาที่5นะครับ แต่หลัก10นี้เป็นหลัก10ใหม่นะครับหลักหน่วยนี่ เก่านะครับ ก็เข้าใจตรงกันตามนี้ หลัก10นี้มันจะเป็น หลักหน่วยเก่า ครับ10ใหม่ <coughs> ตามนี้เลยหลักหน่วยได้มาจากสูตรนี้สูตรเก่านะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงฝากช่องด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาฝากสมาชิกต่อไปด้วยกันแล้วกันเด้อสมาชิกเด้อ เอามาฟังคำเตือนทางช่องครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะ ทุกข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางถูกผิดก็ อยู่ที่สูตรแล้วครับงานนี้นะครับหลักหน่วยสูตรเก่า หลัก10บนสูตรใหม่ นะครับชอบค่อยตามนะครับสูตร2ตัวบน4ชุด นะครับสูตร2ตัวบน4ชุด ชอบตามได้ไม่ชอบมองผ่านเด้อ มาดูงวดแรกครับสูตร10 5กับ6หน่วย6กับ8มาจับคู่5 6 5 8 6 6 6 8งวดนี้ นะครับ งวดนี้มาคู่โต๊ะนะครับงวดแรก คู่โต๊ะก็คือ100กับหน่วยนะครับคู่โต๊ะ100กับหน่วย มาได้หมดแล้วครับคู่โต๊ะกับ เป็นคู่โต๊ะนะครับ ไม่จำกัดหลักนะครับ2ตัวบน งวดที่2ฮะ สูตร ครับ สูตรที่1ได้7กับ8สูตรที่2ได้8กับ0มาได้ทุกหลักนะครับ ก็จับคู่ ได้7 8 7 0 8 8 8 0 ผู้ดอก9 7 8ก็7 8นะครับเข้าที่นี่ฮะ ชุดนี้7 8ครับ งวดนี้มาที่10หน่วยบนนะถูกเป็นงวดที่2งวดที่3ฮะ สูตรที่1 8กับ9สูตรที่2 4กับ6จับคู่8 4 8 6 9 4 9 6นะครับดอก6 9 6นะครับ ก็มาที่9 6ครับ ที่ชุดนี้ นะครับ 9 6ใช่ไหม96มันจะมาครบนะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันมาครบ3ตัวบนวันนี้ ผมมันออกเบิ้ลนะครับเดี๋ยวให้ ลิควิดมันแห้งก่อนเดี๋ยวก็มาวงนะครับเอางวดต่อมานะครับ สูตรที่1 8กับ9สูตรที่2 6กับ8ครับ วันนี้8 9 8นะครับ8 8 9 8 งวดนี้ก็มาครบ นะ ที่3ตัวบนนี่ฮะ เข้าที่คู่โต๊ด88แล้วก็98นี่ เอาชุดนี้ นะครับ มาครบ3ตัวบนนะครับ ถูก อันนี้ก็มาครบ3ตัวบน อ่ะงวดที่ ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานี้ สูตรที่1นะครับได้4กับ5สูตรที่2ได้3กับ5นะครับจับคู่ก็4 3 4 5นะครับ5 3 5 5พอดอก1 4 5 1 4 5สูตรที่1มาที่เลข4นะสูตรที่2มาที่เลข5นะครับ ก็เข้าที่4 5ครับ <coughs> ที่ชุดนี้นะครับ4 5 <coughs> ที่10หน่วยบน ก็ถูก เป็นงวดที่5นะครับย้อนสูตรให้ดู5งวดนะครับ <coughs> อ่ะ งวดที่จะถึงนี้ นะครับไปดูกันครับ ได้เลขตัวไหน ได้เลขตัวไหนไปดูกันนะ อันนี้ก็คือ วิธีทำนะครับวิธีทำอาจจะเยอะหน่อยนะครับสมาชิกนะ โดยเฉพาะสูตรหลักหน่วยนี้เป็นสูตรเก่านะครับเป็นสูตรเก่าหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเป็นสูตรเก่าเด้ออ่ะเดี๋ยวมาดูหลัก10ก่อนหลัก10นี้อ่ะหลัก10นี้ได้4กับ5นะผมเขียนไว้อยู่แต่หลักหน่วยนี่ไม่ได้เขียนไว้4กับ5ใช่ไหมฮะ4 4 5เป็น9 9 5 9 5เป็น14 4 3เป็น7 7 8 9 9 6เป็น5 5 2เป็น7 7 8 9 10บวก1เป็น11อ้าว ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะฮะ4 3เป็น7 7 7 8 9 9 9 18 8 2 8 2เป็น0 0 3 3 3 1ก็เป็น4ก็ถูกเลย <laughs> อ่ะสูตรที่2ฮะ4 4เป็น8 8บวก4ผมใช้เลข2 2บวก4 2บวก4 6 6บวก7ได้3 3บวก7ได้0 0บวก6ก็ได้6 6 0ได้6 6 0ได้6 6 2ได้8 8 4 8 4 8บวก4ลงท้ายเลข2 2 2เป็น4 2 2เป็น4 4 2เป็น6 6 3เป็น9 9 10 11 12 13 3 9ลงท้ายเลข2 2 9ลงท้ายเลข1 1 9ลงท้ายเลข0 0บวก1ครับ0บวก1คงที่0บวก1คงที่ก็ได้เลข1ฮะตำแหน่งแรก1บวกเพิ่มเป็น2ก็ได้เลข3ฮะ งวดนี้หลักหน่วย1กับ3นะครับหลัก10 4กับ5อ่ะจับคู่ฮะ <coughs> นี่หลักหน่วย อันนี้หลัก10หลักหน่วยสูตรเก่านะครับ หลัก10สูตรใหม่ ครับหลัก10นี้ก็ได้เลขตัวเดิมฮะ งวดที่ผ่านมาเมื่องวดที่ผ่านมาเลย ครับ4 5สูตรหลักหน่วยสูตรเก่าได้1กับ3จับคู่กัน ก็จะได้4คู่ชุด ก็จะได้4คู่ชุด 41 43 51 53อ่ะเราลุ้นกัน4ชุด บนนะครับคู่โต๊ดก็ได้ นะครับ ใน4ชุดนี้นะครับงวดประจำวันที่ 1/12/68อ่ะรอลุ้นกันฮะมาสักชุดไหมนะครับ41 43 51 53นะครับอ่ะถ้าเป็น อันนี้สูตรหลักหน่วยงวดที่ผ่านมา357 357มันออก <coughs> 1 4 5ก็มาที่เลข5หน่วยบนนะครับก็ถูกนะครับ5ก็มานี่ตัวที่2นี่งวดนี้ <coughs> ก็คือนี่แหละ1กับ3นี่ผมตัดเอาเฉพาะ2ตัวหน้านะครับ วันนี้ก็คือ เลข1 3 5นี่ถ้าเป็น3ตัวก็1 3 5นะครับถ้าเป็นผมตัดเอา2ตัวหน้านี่ก็คือ1กับ3นั่นเองนะครับ แต่ใช้สูตรนี้ นะครับที่หลักหน่วย3ตัวไปเลยกันเหนียวนะครับ ใครชอบก็ตามได้ใครไม่ชอบมองผ่านงวดประจำวันที่ 1/12/68 อันนี้สูตรเก่า หน่วยบนนะครับเน้นไปที่1กับ3ลอง5ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ